สวัสดีครับ คลิปแชร์สินค้าไอเดียนะครับ ขายได้ขายดีหรือขายกำไรดีบน eBay กลับมาอีกแล้วนะครับ ขอโทษด้วยนะ หายไปหลายวันเลยนะครับ ก็มีปัญหานะฮะ ปัญหาที่ทำงาน นะ เพราะว่าตอนนี้ลงมาเปิดขายของนะครับ โอ้แล้วเมื่อวานแบบ ผมตรงเลยเครียดมากนะเครียดมากเรื่องปัญหาที่ทำงานไม่ได้เกี่ยวปัญหากับ eBay ส่งของ DHL ตอนนี้อยู่ระนองนะตอนนี้ผมอยู่ระนองนะครับ ก็สามารถเรียกส่ง DHL ได้ด้วยนะ ก็ยังขายของแล้วก็ส่ง DHL ได้ตามปกติเลย เพียงแต่ว่าจังหวัดไหนนะครับ ที่ DHL เนี่ยเขาไม่มีออฟฟิศนะครับ ไม่มีออฟฟิศเนี่ย ต้องในดึงก่อน ก็เขาจะให้เคอรี่ครับมารับก่อน แล้วก็เคอรี่เนี่ยก็จะไปส่งให้ DHL ก็เป็นการลดต้นทุนนะฮะที่เขาจะต้องมาเปิดออฟฟิศจ้างพนักงานอะไรไปอะครับ ก็เอาเงินตรงนั้นน่ะมาลงเป็นรายครั้ง เพราะยังไงถ้าเกิดจ้างพนักงาน มันก็ต้องมีเงินเดือน มีต้องไปเก็บของอยู่ดีแต่ยอดมันไม่เยอะนะครับ ยอดมันไม่เยอะนะ ก็อะไรประมาณนี้นะครับ ก็ทำได้ แล้วเดี๋ยววันนี้ผมจะมีคลิปนี้ด้วย บางประเทศที่ไม่ควรจะส่ง DHL นะครับ เป็นอย่างไรนะ แต่เดี๋ยวขอคุยคลิปนี้ก่อน เพราะเราหายไปหลายวันนะครับ แล้วเดี๋ยวตั้งใจทำคลิปสินค้า Amazon เพราะหายไปนานเลยด้วยนะครับ อย่าว่ากันนะ โอเค เข้าเรื่องดีกว่านะ เมื่อกี้น้องผมไลน์มาเดี๋ยวเขาไปตอบน้องนะครับ สินค้าชิ้นนี้นะครับอ๋อแต่ก่อนอื่นนะฮะ คลิปนี้นะครับ จัดทำโดย oatonline.com นะครับ ช่วงนี้เรามีโปรโมชั่นนะครับผม รูปไม่มา ทำไมไม่มานะฮะ โอเค โปรตรงนี้ถ้าผมแนะนำนะ 12,000มันคือโปรปกติอยู่แล้ว ถ้าเรียนควบนะฮะ ช่วงนี้แถมเครื่องมือ2 ปีนะฮะ แต่โปรล่างมีลดราคาค่าเรียนนะครับ หรืออีกโปรหนึ่งสีทองนะฮะ ไม่ลดแต่คุณได้เครื่องมือเบิ้ลไปอีก อ่ะ จัดไปนะฮะ สอบถามได้นะครับ อ่ะ สินค้าตัวนี้นะครับ ผมดูจากเครื่องมือนะฮะ ลิงก์ของโอ๊ตออนไลน์นะครับ พวกนี้นะฮะผมกดไปปุ๊บจะเป็นสินค้าที่ขายได้จริงๆบน eBay แล้วนะฮะ อันนี้ขอออกนะ ตอนนี้ผมนั่งในออฟฟิศคนเดียวเลยนะฮะ ขอถอดก่อนไม่ไร เพราะว่าไม่มีอะไรนะฮะ อยาก จิบกาแฟ นิดนึง นะฮะ อเมริกาโน่ อ่ะ นี่ก็เป็นเครื่องมือของโอ๊ตออนไลน์นะครับ ที่กดปุ๊บจะเจอสินค้าที่ขายได้เลยสีเขียวปั๊บทันทีและเพิ่งขายออกด้วยคลิปนี้ผมอัดวันที่ 2 พฤษภานะครับ แต่อเมริกายังเป็น 1 พฤษภาอยู่ ดูชิ้นแรกเลยครับ สีอะไร นี่ สีเขียวนะฮะ และออกวันที่ 1 พฤษภาซึ่งตอนนี้อเมริกายัง 1 พฤษภาอยู่นะฮะนี่คือเครื่องมือที่จะช่วยแชร์ไอเดียนะครับสำหรับ eBay มือใหม่หลายๆคนนะฮะ เดี๋ยวผมไปตอบน้องปิดเสียงไลน์ไปก่อนนะครับให้น้องพิมพ์ไปก่อนทำคลิปก่อนแป๊บหนึ่งนะฮะ ซึ่งวันนี้นะฮะผมก็กดมาครับเจอกระเป๋าสานนะฮะตัวหนึ่งหลายๆคนคนไทยอาจจะทำเองผมไม่รู้ราคาเมืองไทยนะที่แบบคุณเอาไปขายปลีกยังไงแต่ต้นทุนก็คงไม่กี่บาทถูกไหมชิ้นนี้นะครับขายบน eBay ได้ 29.9 ค่าส่งอีก5 ดอลลาร์นะครับถ้าเทียบเป็นเงินไทยแล้วนะ ถ้าเทียบเป็นเงินไทยแล้วนะครับ ในช่วงนี้ภาพผมเปิดมันค้างๆเนาะสงสัยเดี๋ยวพอจบคลิปนี้ผมต้องไป restart คอมนิดนึงนะฮะ อ่ะขายได้ที่ 933 แล้วก็ค่าส่งอีก 156เป็นเสร็จพันกว่าบาท แล้วขายไปแล้ว 2 ใบนะฮะแปลว่าทำเงินไปแล้วประมาณ 2,000 บาท ผมดูแล้วยังไงก็ยังมีกำไรนะสำหรับคนที่ทำเองแต่ไม่รู้ช่องทาง ช่วงนี้คุยไปไหนไม่ได้ คุณสามารถขายบน eBay และโพสต์นะครับ แต่ว่าช่วงนี้นิดนึงนะฮะไปรษณีย์ไทย ถ้าใครส่งไปรษณีย์ไทยปัญหาคือตอนนี้ปิดถึง 5 พฤษภาคม64 นะครับ แต่วันนี้วันที่ 2 แล้วแหละ ผมไม่เชื่อวันนี้คุณโพสต์มันจะขายออกเลยทันทีอ่ะโพสต์ไปเถอะนะ เดี๋ยวไปรษณีย์ไทยขาส่งต่างประเทศเนี่ยก็จะเปิด ให้เริ่มปฏิบัติการ 5 พฤษภานะครับ ซึ่งเหลือในเวลาในคลิปที่ผมอัดเนี่ยอยู่ 3 วันก็ส่งได้นะครับ สรุปนะฮะ คนคนนี้ได้เงินจากการขายกระเป๋าไปแล้ว 2 ใบรวมเบ็ดเสร็จ 2,000 กว่าบาทนะครับ ยังไงก็ถือว่าคุ้มมากๆอ่ะผมพูดอยู่ทุกคลิปนะครับว่าอะไรครับ ซ้ำๆเดิมๆนะขยันหาของนะครับ เพื่อนคนนี้เนี่ยซื้อเครื่องมือไปไม่ทำอะไรเลย จนสุดท้ายเริ่มทำตอนเดือน ตรงนี้จบ 30 มกราเขาเริ่มทำประมาณธันวานะครับ ช่วงธันวา ยอดขายเป็นแสนแล้วครับ 2 เดือน ผมบอกเลยว่าทุกคนทำได้แค่คุณขยันว่าฝรั่งซื้ออะไรฝรั่งใช้ keyword อะไร ถ้าคุณตีโจทย์ตรงนี้แตกนะครับ บอกได้เลยว่าแม้จะโควิดก็เถอะ แต่ก็คุณก็สามารถทำเงินแสนบน eBay ไม่ใช่เรื่องยากนะครับเพื่อนๆขอเฉลยได้ที่โค้ด K01052021S1 นะครับจริงๆโค้ดนี้ผมทำเมื่อวานนะ แต่ว่าผมไม่มีเวลาได้อัดเลยยุ่งมากเกี่ยวกับเรื่องงานที่ระนองนะเกี่ยวกับขายอะไรมอเตอร์ไซค์อะไรพวกนี้ครับ ก็เลยอัดคลิปเช้านี้ที่ ยังไม่มีใครมา คุณดูสิ เมื่อวานก็เสาร์วันแรงงาน วันนี้ก็ วันอาทิตย์ ไอ้พวกต้องมานั่งออฟฟิศทุกวันเนี่ย แต่มันก็ชินแล้ว เพราะว่าทำงานออนไลน์ก็อยู่บ้านก็ทำอะไรทุกวันอยู่แล้ว อันนี้ก็มาทำงานที่ออฟฟิศบ้านตัวเองนะครับ วันนี้จะนั่งนับสต็อกแล้วจะไม่นับอีกแล้ว จะเข้าโปรแกรมอะไรให้มันเรียบร้อยไปเลยนะครับ ฝากฝังด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจกับเรานะฮะ ใครสนใจเรียนนะครับ ก็ติดต่อได้ที่หน้าเว็บไซต์ไปดูโปรปกติได้หรือโปรต้นคลิปนะครับ ก็ผมว่าทำให้คุ้มค่าที่สุดนะครับ ติดต่อเราได้นะฮะ มุมซ้ายล่าง 0661599399 นะครับ คลิกเพิ่มเพื่อนเป็นเพื่อนกับเราได้คุยกับเราได้ทางไลน์นะครับ ที่หน้าเว็บไซต์มีปุ่มเพิ่มเพื่อนไลน์ก็คลิกเข้ามาเป็นเพื่อนกันได้ แล้วก็ ท้ายคลิปครับเป็นกำลังใจกับเราง่ายๆครับ ถ้าคุณเห็นว่าช่องนี้มีประโยชน์ อยากกดติดตามก็กด Subscribe และกดกระดิ่ง และเราก็จะมีกำลังใจว่ามีคนติดตามเราเพิ่มนะอะไรเป็นกำลังใจให้กับช่องนี้ด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากเนื้อฝากตัวไว้ด้วยนะครับ จบคลิปแล้วขอบคุณครับ สวัสดีครับ